กดอัด เข้าประตูฝ้านะ เข้าประตูฝ้าก่อน ดูซิว่าผมจะไปได้ไกลถึงไหน โอเค ลุย วิ่งเข้าประตูมาแล้วลืมกดอัด ขอโทษด้วยนะครับ โอเค ลากกันยาวๆไปเลย ใกล้ละใกล้ละ โซนลีออนบีแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะ ฟิลเคส ชุบ แงบ ช้างในตำนาน แมว สกิดโดสกิดโด ไปต่อ ไปต่อ ไม่ใช่ เข้าไม่ได้ โอเค ไฟติด วิ่งต่อ ฝากลีออนไปดูเชอรี่ <laughs> ลีออนนี่น่าสงสาร ใครๆก็ไม่ฟังเขา ล็อกจากข้างใน คอมโบ กระสุนเพียบไม่ต้องห่วง ไฟล์เอกสารรหัสเกรซ หรือเปล่า อันนี้ มีผลใช้แค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้น มันจะไหม้ไหม ก็ไหม้นี่หว่า แล้วก็จะกดเขียวๆไว้ทำไม อ๋อ เหมือน anti BOW โอเค ฆ่าเจื้อ ฆ่าเจื้อ ดับเบิล นอนแหงง่าย ง่ายเงียบง่ายกลาง กระสุนเพียบก็บอกแล้ว เหลือกินเหลือใช้ ปืนสั้นแทบไม่ได้แตะ แต่ถ้าเป็นใจปืนของไอ้นั่นน่ะได้แตะอยู่ ปืนลีออนน่ะ ยังปืนลีออนหรือว่าปืนแคลตอนแรกที่เราบ่ได้เอาเสื้อ นั่นแหละ อิด เขียวอีเลย ไอวี อ้าว พิว พิว นัดเดียวจอด อะ จ้าเอตัวเอ ตายไหม เป็นไงล่ะ สบายเลยแคลร์ เอาโดนเสย เอาโดนเสย บ่โดนดาด อันนี้ประมาณจะมันเดียวก่อยเอายานะกินแต่เดียว เดี๋ยวค่อยเอายากินทีเดียวไม่เป็นไรค่ะ เก็บแผนที่ ต้องใช้ริบบอนอิงส์ นี่เห็นไหมเรามียาพกมาด้วย ยาแดงมี2อัน ปืนสั้นเก็บไป ลีออนต้องเอาตัวรอดมาให้ถึงนี่ให้ได้ถึงจะมียา <laughs> ไม่น่ารอดเหลือเชื่อจริงๆ ไปทางนี้ก่อน ห้องนี้มันเข้าได้วะ อ๋อ ต้องได้คีย์การ์ด ยาเยอะแยะ มีตั้งสองอันอะ บ่ผ่านให้มันห้วยอะ ยาแดงอะ นี่ ว้าว ก็บอกแล้วว่างานดี เก็บมาเถอะ 30 นัด ยิงกันกระจาย ใส่ลูก โอ้ เอ้า นึกว่าอยู่ไกล เนี่ย มันโหดถึงขั้นแขนหลุดได้อะ เป็นไง เดี๋ยวไปเอายาข้างนอกได้ จัว แคลเนี่ยนะ แคลบอกได้เป็นอีซี่นะ แต่แคลมันเล่นง่ายกว่าเฉยๆ เดี๋ยวไปเก็บยาตาหนอก โดนจิ้มไปทีนึง ไม่เป็นไรหรอก สู้ๆ โอ้ว่ะ อ๋อ เป็นประตูเจ้านี่
Annette!
เธอ
You killed William. I'll never forgive you for that.
จะฆ่าวิล เลียม
Wait!
เดี๋ยวก่อนสิ
I've just prepared a sample of the G-Virus, and this time,
ฉันกำลัง ทำตัวยารักษา
no one will take it from me. This is the most significant piece of research my husband has ever left in my hands.
ทำมาจากตัวอย่างของสามีฉันที่
Stop it! Sherry's in serious trouble.
ตอนนี้เธอ กำลัง
William implanted her with his embryos.
มีปัญหาอยู่
There's no telling when they'll pupate.
เธอกำลังป่วย
And if that happens, then Sherry won't.
What?
อะไรนะ เอาแล้ว
William.
วิลเลียม นั่น บอกว่าเชอรี่ป่วยก็คือถึงวิลเลียม แยกร่างได้ ไม่ได้เนาะ แต่จะปล่อยบีมออกกลางอกแล้ว
William,
วิลเลียม
you're alive.
นายยังมีชีวิตอยู่ มันไม่ใช่หัวมึงแล้ว โอ้โห เสียงเซ็กซี่ โอเค มียาแดงอีกหนึ่งอัน โอเค เยี่ยม เดี๋ยวค่อยไปดู เจ๊ ปล่อยเจ๊นอนอยู่ตรงนั้นเถอะ เดี๋ยวมา รังค่าย ถอย นัดเดียวเท่านั้น ไม่ตาย อะไรวะเนี่ย จบ ใช้ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด ใส่รหัสไว้ให้ลีออนมาเอา G U E S T ไหม Grace ผู้มาเยือน รอสักครู่ มีคนใช้ 24 ชั่วโมง ไม่เป็นไรกระสุนผมมีเยอะ จะซอมบี้มาเป็น10ก็ไม่กลัว หน้ามอยส์ เออยาแตก
William is still alive.
วิลเลียม ยังมีชีวิต อยู่
He's getting stronger with each skin he casts off.
มันแข็งแกร่งขึ้น
Sherry!
เชอรี่
Tell me what I need to know.
บอกฉันสิ จะทำยัง ไง
How can I save Sherry?
เพื่อช่วยชีวิตเชอรี่
I have detailed information.
นี่เอาไปเลย
Everything you need to know to prepare the antidote is right here.
ตาราง ยา โอเค ตารางยา
Save my daughter.
ช่วยลูกสาวฉันด้วย
And tell her I'm sorry I wasn't a better mother.
ฉันขอโทษ
Tell her I love her.
เธอกำลังหวาดกลัวอยู่แท้ๆ
Sherry.
เลือดไหลเต็มพื้นเลย
Annette!
เดี๋ยวสิแอนเนต เอาแล้ว
The self-destruct sequence has been activated.
เลดวิน
Repeat, the self-destruct sequence has been activated. This sequence may not be up. All employees proceed to the emergency car at the bottom platform.
ตอนนี้ประกาศฉุกเฉิน ให้ทุกคนรีบออกจากที่นี่ อีกครั้ง ให้ทุกคนรีบออกจากที่นี่
All employees proceed to the bottom platform.
เสียงนี่มาปุ๊บเป็นอย่างที่แบบ อยากจะบอกว่าทุกภาคอะ ภาคแรกไอ้ภาค2ภาค3อะ อีเสียงนี่
Repeat,
ยังหู้ใครเป็นคนพากย์
all employees proceed to the bottom platform.
อยากฮู้จริง
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
นี่ จับการเคลื่อนไหว ลีออน
Leon, you made it!
นายทำได้
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
แคลร์
Is that you?
นั่นเธอใช่ไหม
Where are you?
อยู่ที่ไหนอ่ะ
I can see you on the monitor.
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
But never mind that right now. Leon, you have to go back and get Sherry for me.
ลีออน ช่วยไปหาเชอ รี่ที่ห้องพักหน่อย
I left her in the security office. Please, you must save her.
ขอร้องละ ช่วยปกป้องเธอที
Wait a second.
ช่วยดูแลเธอด้วย เธอก็เหมือนกันเธอจะไปไหน
I still have a few loose ends to take care of.
ฉันมีเรื่องจะต้อง ทำ
I'm counting on you.
ถึงแม้ว่าฉันจะเป๋
All employees proceed to the bottom
<coughs> อะไรติดคออะไรตอนนี้เนี่ย
Repeat. All employees proceed to the bottom platform. Repeat. All employees proceed to the bottom platform. Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
เก็บไว้ใช้แกโดยเฉพาะ
Repeat. All employees proceed to the bottom platform. Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
มา กระสุน
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
สาวมันมาก
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
ไอ้ก็ไม่นี่ก็แบบ เจ๋งมันจะเจ๋งไงที่ผมเงียบๆนี่เจนะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นกับมันมาก ช็อตสุดท้ายแล้วช็อตสุดท้ายของศึกนี้
Repeat. All employees proceed to the bottom platform. Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
ยิงเข้าไป
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
มา กูแถม
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
นี่คือการแถม
Repeat.
นี่ไว้ยิงอันนี้เขาเถอะ
All employees proceed to the bottom platform.
เก็บไว้ยิงไอ้หมู ไอ้พวกจีล่างสองล่างสามล่างสี่เนี่ย
All employees proceed to the bottom platform. Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
อึ๊บ เอาไอ้ ฟุตปรินท์มาใส่นี่ ไอ้ฟุตปรินท์อะ fingerprint ลายนิ้วมือลายนิ้วมือ ต้องใช้2อัน เยี่ยม โอเคสีเหลือง ลองอีกทีสิ ไม่ได้ต้องมีอันนึง เดี๋ยวรอลีออนมา อันนี้เนี่ยเล่าไว้ ทิ้งมัน แต่ผมจำไม่ได้ว่าตอนหลังไอ้แถบเนี่ยมันมีกระสุนปืนให้เก็บตอนได้พองไง แบบเก็บจริงๆอ่ะ เก็บแบบซ่อนๆอ่ะ เก็บแบบ บ่หันอ่ะ
All employees proceed to the bottom platform. Repeat. All employees proceed to the bottom platform. Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
มาไอ้พวกนักวิจัย นักวิจัย กี่นัด
All employees proceed to the
เหลือ0เก็บ เปลี่ยน
Repeat. All employees proceed to the bottom platform. Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
โอ้โห เสียงเพลงจะนี่มา ผมกดดันมาก
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
แทงใส่
Repeat. All employees
แล้วเสร็จปุ๊บไปตอนนี้
platform.
เติม
Repeat. All employees
All green
the bottom platform.
แล้วเสร็จปุ๊บไปสกัด
Repeat. All employees proceed to the bottom
ไปสกัด ไปสกัด เยี่ยม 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 เล่นได้ดี เล่นได้ดี คือกำลังใจตัวเก่าเหลือเกิน
Employees proceed to the bottom platform.
เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าผมเล่น Resident Evil แล้วรู้สึกกับมันนะ ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าเล่นแล้วรู้สึกดีกับมัน ม่วนกับมันแบบ น่าจะเป็นภาคเก่าเลยแหละ แต่พอเป็นภาครีเมคแล้วผมก็ม่วนนะ มันก็ม่วนในแบบของมันอะ มันก็ม่วน มันก็นั้นในแบบของมัน แต่แบบมันบ่สุดอะ โดยเฉพาะ RE3 เนี่ย เสียใจมาก แต่ก็ยังว่าแหละ ทำไงได้ พอปลดล็อก MC Infinity มา แน่จริงก็เข้ามา ยิงอย่างเดียว จนกว่าจะเก็บ MC แบบติดกล้องได้กัน เออ แล้วภาคนี้มันมีอุปกรณ์เสริม ชาร์จแบตเหรอวะ ใครฮู้บอกผมด้วยนะ อ๋อ ไอตัวนี้ ชุดเดียว เหลือเหลือ เหลือเหลือ
All employees proceed to the bottom platform. Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
มา
All employees proceed to the bottom platform.
ยิงอัดหน้าแม่ม
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
โอ้โห มือคุมต้องเลยอะ
Repeat. All employees proceed to the bottom platform. Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
จืด โอ้โห นอนแผ่เลย
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
ไม่เป็นไร เพื่อลูกของเธอจะช่วยได้ยังไงเธอก็คือน้องสาวของฉัน
All employees proceed to the bottom platform.
แห่เอานะ
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
ทะลุมา ทะลุมา สกัดยา ไม่ต้องตู้ ไม่ต้องเวอร์อะไรหรอก ผมว่าบางครั้งบางทีมันก็ดูเวอร์ไปนะ
All employees proceed to the bottom platform.
สำหรับ ไอ้อันเนี้ย ไอ้ภาครีเมคอะ <laughs> อุปกรณ์มันก็ดูเวอร์ดีอะ แต่มันก็บ่ดูเวอร์ไป อันนี้ดูง่ายๆดิ
All employees proceed to the bottom platform.
ห้องแล็บมึงทันสมัย ทันสมัยเกิน ทันสมัย
All employees proceed to the bottom platform.
ทันสมัยนี่คือในยุค98 อะ มันก็ทันสมัยแหละ แต่มันก็ยังหันลงหันรอด อันนี้แบบโคตรล้ำ
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
ทำไมบ่เอากระสุน ฆ่าเจือเข้าใจวะ
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
โอเค ได้ยารักษาละ พร้อมลุย
Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
เอากระสุน ไฟใส่ก่อน แล้วเซตไอ้ตัวนั้นเอากระสุนกรดยิง เสร็จแล้วก็ตัวโดยกระสุนระเบิด
Repeat.
เอายาไปให้พร้อม
All employees proceed to the bottom platform.
2 อัน น่าจะรอดอยู่
Repeat. All employees proceed to the bottom platform. Repeat. All employees proceed to the bottom platform. Repeat. All employees proceed to the bottom platform.
บอกแล้วต้องปืนต้องครบ
All employees proceed to the bottom platform.
หน้าไม้ไม่เกี่ยวกัน ฉันไม่เอาหรอก เอามีดไปด้วย
All employees proceed to the bottom platform.
ยิงโชว์ครับยิงโชว์กระสุนลื่น ไม่ต้องถาม
All employees proceed to the bottom platform.
ครับ แต่สุดท้ายผมใช้ปืนนี้สู้ครับ ปืนมีดต้องเอาไปตัวมีดคริสเอาฮื้อเอาฮื้อไว้แล้วมาไปตัว ส่วนหน้าไม้นี่บัดได้ ของมันขายแพงกว่ามีแต่เดียว
All employees proceed to the bottom platform.
ไม่ต้องเซฟลุยไปเลย ถ้าตายก็ให้มันรู้ไปมันจะตายอ่ะ มา มีเวลา อยู่ น่าจะไหวน่าจะไหว ฉากนี้ผมกึด
5 minutes until detonation.
อีก5 นาที ที่นี่จะทำการระเบิด ป้องกันอาวุธชีวภาพไหม อ๋อทางนี้เหรอ รอลิฟต์รอลิฟต์ ตุ่ม อือหืออือหือ อือหือ ฆ่าแม่ของลูกได้ลงคอไอ้แก อือหือสัตว์โดน มาบอกแล้วเอากระสุนไฟยิงจะได้กระชนะเจี๊ย เบ่งพลัง ใหญ่ไปดูมาเหมือนหัวกล้วยเลย เฮ้ย ได้ยินเสียงหมาเห่า หมาเห่าก็เห่าหมา อุ้ยเกือบไป บริการดุจญาติมิตรแต่กูเกือบสู่ขิต ไอ้เหี้ยแม่งท่านี่ ดีหนักเติมเลือดเล่นสวัสดกูซะ เข่าฉันเข่าฉันเนี่ย มานี่มานี่ ยิงเลยย่าเก็บไว้อย่างวะ ข้ามวันฮิตคิวกันละกัน มามันก็จะยิงให้มันตกลงมาเถอะ มาบอกแล้วยิง สอยหมาสอยหมา G5 ก่อน G4 แคลนั่นเหรอแคลแทบจะเจอ G ตลอดเลยเนาะ ติ้งเหลือตั้ง3 นาที อียิงซ้ำซ้ำ อี ปอ โอเคลงมาแล้วลงมาแล้ว แค่เท่ไปเร็ว กับนี่ลีออนละ ตูดสะบัด ทำไมคัดซีนไม่ใหญ่บึ้มเหมือนในโพลีกอน อุ้ยน้อง
Oh no!
แคลร์ รีบเลย แคลร์ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ประตู
Sherry!
เชอรี่ เกาะให้ดี นี่
Sherry's unconscious.
วิกฤตแล้ว ล่ะ
I have the antidote. If I give it to her.
นี่ฉันมียา แคลร์
Claire, what's happening?
Not now.
ไม่หรอกนะเชอรี่ตื่นสิ
Come on, Sherry, wake up. Wake up. Please wake up.
ขอร้องละตื่นเร็ว ว้าวตาสีฟ้า
Claire? Where am I?
It worked!
นิ้วอยู่ที่ไหนเยี่ยม
Oh, Sherry,
โอ้เชอ รี่
you're gonna be okay.
เธอไม่เป็นไรแล้วล่ะ
Thanks, Claire.
ขอบคุณนะพี่แคลร์
It's over.
มันจบแล้ว
No.
ไม่
I have to find my brother.
ฉันจะไปตามหาพี่ชาย
You're right.
ใช่ถูกของเธอ
This is just the beginning.
มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น
Ah, my goddess protected you.
เห็นไหมบอกแล้ว
It will always be with you.
เทพธิดา ประทานพร <laughs>
Claire. Sherry.
สาวดุประจำซีรีส์อีกหนึ่งคน มาดูซิผมได้เท่าไหร่ เล่นมาตั้งนาน <laughs> ไม่นานหรอกเกมมันแป๊บเดียวเอง นี่ 2 ชั่วโมงครึ่ง ยังไว เล่นได้ไงวะ เอาเป็นว่าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ไม่เซฟ รอดได้ไงวะ <laughs> เอาว่า Leon A รอไปก่อนนะครับสำหรับตอนนี้ Leon B ดิ Leon B สวัสดีครับ